สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อแอลนะคะ
แอล
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้าแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะคะ
ชื่อคาชาค่ะ
ซาชา
ใช่
ชาชา
ชาชา ชาชาอายุเท่าไหร่คะ
6 ขวบค่ะ
โอ้6 ขวบแล้วเรียนชั้นอะไรแล้วเอ่ย
อ3/6
ปสาม เรียนเร็วมาก ค่ะปกติชาชาแบบ
อ 3ปครับ
ออ
อ3 ทับ
อสามโอเคนึกว่า6 ขวบเรียนปสามแล้ว
อ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
3 อ 3/6
ค่ะแล้วต้นกล้าอะคะ
อายุ7 ปีเรียนอยู่โรงเรียนพาณิชย์วัฒนา ชั้นป
ป 1
ปหนึ่ง
1/6ครับ
โอเคปกติแบบชอบทำอะไรอะปกติอยู่บ้านว่าง
ปกติ ปกติเหรอครับ
ๆครับ
ก็ ถ้าเป็นตอนนี้ก็เกมแต่ถ้า วันที่11ก็น่าจะกองแล้วล่ะ
อ๋อกลองแบบเล่นดนตรีอย่างงี้ปะ
ครับ
อ๋อชอบเล่นดนตรีแล้วชาช่าคะ
ดูการ์ตูนค่ะ
อ๋อชอบดูการ์ตูนดูเรื่องอะไรเอ่ย
ทีวีแมน
อ๋อทีวีแมน
ทีวีแมนและ Skibidi Toilet ใช่ไหมนะ ทำไมไม่บอกว่า Skibidi Toilet
ทำไมอ่ะชอบเหมือนกันเหรอเราก็ชอบเหรอ
ชอบครับ
โอ
เมื่อก่อนฮิตมาก
้ อืมเอาแล้วตอนนี้ไม่ฮิตแล้ว
ตามกระแสอย่างเดียวครับ
เออแบบเป็นเด็กอินเทรนด์ <laughs> พี่ชื่อแอลเนอะก็ตอนนี้ทำงานแล้วนะคะอายุ25เนอะ งานที่ทำทำหลายอย่างมากเลย
อ่ะ
แล้วแต่ว่าใครจ้างอะไรก็พี่ก็ทำ
เอ้า
<laughs> เออก็แบบอ่ะมีหลักๆก็ที่ทำอยู่เนอะก็แบบมีเขียนคอนเทนต์แล้วก็
โห
มีทำ TikTok แล้วก็ทำ YouTube แต่ว่าอันนี้แบบเหมือนทำเล่นๆทำใช่
อ๋อ
Inspiration สวัสดีค่ะ Inspiration เพราะการเรียนรู้อยู่รอบตัว
ทำไมพี่ถึงตาบอด
อ๋อพี่เป็นโรคเนาะตั้งแต่เกิดเลยชื่อโรคต้อหินต้อหินเนี่ยอาการมันก็คือว่า
เป้าหิน
อะไรนะคะชาชา
เป้าหิน
ตอนแคตติ้งก็เหมือนกัน
แค่พูดชื่อเป้าหินเฉยๆ
อาการค่ะ
ไม่รู้จักครับ
อ่ะโอเคจริงอุ้ยรู้จักด้วยเหรอ
รู้จัก รู้จัก
เป็นยังไงลูก
ไม่
สรุปรู้หรือไม่รู้น่ะ
นึกว่า ไม่รู้ชื่อไม่
ต้อหินนะคะอาการมันก็จะเป็นเหมือน
ลืมอีกแล้ว
จริงๆอ่ะมันเป็นโรคของคนแก่เนอะแต่ว่าพี่รีบแก่
อ่ะ
พี่รีบก็คือก็คือปกติอะค่ะเวลา ในตาเราเนอะมันจะมีความดันถ้าความดันมันสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคนี้เนอะซึ่งอาการของโรคเนี้ยค่ะมันจะค่อยๆทำให้การมองเห็นอะลดลงเรื่อยๆ อย่างสมมุติตอนเด็กอ่ะพี่ก็ยังแบบเห็นอยู่เนาะแบบอ่านหนังสือได้แล้วพอโตมาเนี่ยตัวหนังสือมันก็ค่อยๆแบบเลือนลงเรื่อยๆแล้วจากอ่านได้ก็เริ่มอ่านไม่ได้แล้ว เริ่มแค่แบบเหมือนเห็นเป็นรูปร่างแล้วรูปร่างก็ค่อยๆแบบเลือนลงไปเรื่อยๆเริ่มเห็นเหลือแค่สี
กลายเป็น
อ่าใช่
แล้วก็กลายเป็น ตอนกลายเป็นขีดก่อน
ใช่ใช่ใช่ อืมแล้วพอเห็นแค่สีใช่ไหมสีมันก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆใช่เก่งมากถูกต้อง
แล้วก็ไม่เห็น
แล้วพี่แอลเวลาจะเดินไปไหนทำไงคะ
อ่าพี่ก็เดินค่ะใช้เท้าเดิน <laughs> ไม่ใช่อ่ะพี่มันมีแบบหลายกรณีเนอะถ้าสมมติว่าพี่ไปกับคนที่เขามองเห็นเช่นคุณพ่อคุณแม่ เนอะก็ยังมองเขาก็มองเห็นปกติใช่ไหมพี่ก็จะจับข้อศอกแล้วก็เดินไปกับเขาเนอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่คุณไปคนเดียวใช่บางทีแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบไปทำงานใช่ไหมเขาก็จะไม่ว่างไปกับเราทุกที่เนาะเราก็จะใช้ไม้เท้าขาวในการเดินทางไป
ไปคนเดียว อ๋อว่าแล้ว ว่าแล้วพี่ครับ แล้วเวลาจะเดินทางไปคนเดียวไปที่ไม่เคยไปจะทำไงครับ
ครับ อืม อืมโอเคถ้าที่ที่ไม่เคยไปเลยใช่ไหมพี่ต้อง ค้นหาข้อมูลก่อนดูว่าที่ที่พี่จะไปเนี่ยมันสามารถเดินทางไปยังไงได้บ้างที่จะสะดวกที่สุดเนาะอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าแท็กซี่ก็ได้แต่แท็กซี่มันก็จะแพงพี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์
สี่
<laughs> เออก็อาจจะแบบอ่ะรถไฟฟ้าเป็นหลักเนาะหรือว่าแบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเช่นรถเมล์หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับแล้วเวลา
ครับ
ตามองไม่เห็นเราใช้โทรศัพท์ไงครับ
อ่าโอเค คือโทรศัพท์สมัยนี้เนาะ
มีฟังก์ชัน
ใช่ถูกต้อง <laughs> มีฟังก์ชันเก่งมากเลยมีฟังก์ชันที่มันสามารถที่จะอ่านหน้าจอออกมาเป็นเสียงให้เราฟังได้
อยากลองเห็นพี่ใช้โทรศัพท์
อ่ะ
นี่มันเสียงนี่เขาเรียกบอกว่านี่คือเสียง
ใช่นี่คือเสียง
ของ นี่เมื่อกี้เสียงที่มัน
เออ
ระหว่างต่อไปอันต่อไปมันเหมือนนี่เลยเสียงอะไรนะ
เสร็จ
มันเสียงในไมน์คราฟเลย
ลองหาบ้าน ต้นกล้าดูค่ะ
โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวเขา
หมู่บ้านหนูสุภาลัยวิว
Google Map ก่อนเนาะ
เอาภาษาไทยหรือก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้เพราะมันมีสองภาษา
อีดัด
ข้างแล้ว
อ่ะสะกดยังไงลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนสะกดได้ก่อนสะกดยังไง
เอาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้
ภาษาอะไรที่สะกดได้อ่ะ
เอาภาษาอังกฤษด้วยกันไม่ได้เอาภาษาไทย
อ่าภาษาอัง อ่าภาษาไทยอ่ะ
อ่ะสอสลาสอสลา
ฟังอะไรไม่รู้เลยอ่ะใช่ไหม
สอสลา
ใช่ไหม
สระโอ
ใช่ไหมต้นกล้าฟังไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่
ฟังไม่รู้ภาษา
อืม
แล้วก็
อะไร
พอพาน
อืม
สระอาเอ้ยพอไม่
อ่ะไม่ใช่
ใช่พอสำเภาพอสำเภา
อ่ะพอสำเภา อืม
สระอา
สระอา
อืม
สุภาลัยเอ็มอาร์ลอลิง
อ่าลอลิง
ไม้หันอากาศ
มหานากาศ
ค่ะ
เรือแต่จะไม่ใช่
ยอยักษ์
เรือยักษ์
ยอย
แล้วก็
อืม
วอแหวนสระอิ
วอแหวน
วอแหวนสระอี
สระอีอะไรอีกลูก
ลอลิง
ลอลิงชาชามาช่วยสะกดก่อนอย่าเพิ่งไป
ฮะ
เดี๋ยวพี่สะกดไปเป็น
ลอลิง
ลอลิง
เราอ่ะลอลิงลอลิงแล้วไงต่อ
ไม่มีเลยเหรอ สุภาลัยวิวอ่ะ จะบอกแล้วว่าหาไม่เจอ
เจอสุพรรณรีวิวเต็มไปหมดเลย <laughs> เจอหลายที่มากเลยอ่ะ
มีสุภาลัยวิวเยอะครับ
ใช่ใช่เจอหลายที่เลยครับ
เอ้า ตายละ
ตายละ ยังไงดีอ่ะบ้านเราซ้ำกับบ้านคนอื่นเหรอ
search ว่า
ยังไงดีอ่ะ แย่แล้ว เออต้นกล้า
<laughs> หนู
ใช่หรือเปล่าเป็นบ้านคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลย
search ว่า สุภาลัยวิวเพชรเกษม69 ลองดูเผื่อเจอ
โอเค ได้ได้
เพราะว่าบ้านหนูอยู่เพชรเกษม69
ได้เลย
A few moments later.
เจอแล้
เจอแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ว ถูกต้อง
ใช่โอเค
ทำไมเก่งจังอ่ะ
ลองเช็ค
ใช่ไหม
อ้า
ใช่
เออไปบ้านถูกแล้ว
เอ้ยหาบ้านไม่เจอ
เออ เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยได้สี่ดาว
ไว้
ยังไงเจอ
เทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยเรื่องของการเดินทางได้ด้วย ก็คืออย่างเช่นตัว map หรือว่า เวลาเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้ขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ Grab หรือว่า Line Man เวลาเราเดินทางเนี่ยค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้จะบอกนะคะว่าตอนนี้เราถึงจุดไหนแล้ว เทคโนโลยีเราต้องยอมรับนะคะว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียย่อมมีแน่นอนค่ะเวลาเราซื้อของตัดผ่านบัตรเนี่ยค่ะ บางทีถ้าเราไม่เช็คเลยเนี่ยค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยครบไม่ครบ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือคนตาบอดอะค่ะ ถ้าเข้าถึงเทคโนโลยีต้องตรวจสอบให้ดี แล้วก็เช็คให้ดีค่ะ
แล้วพี่เอลเอาโทรศัพท์มาช่วยทำอะไรได้ไหม
โอ้ได้ทุกอย่างเลย <laughs> หมายถึงว่าหลายอย่างเลยอ่ะ
อ่ะ แล้ว
หาหาอือหือ
อย่างเช่น
อย่างเช่น
ดู GPS อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนอะว่าแบบอาจจะใช้ดูเส้นทางหรือว่าใช้หาข้อมูลใช้สั่งอาหารใช้โอนเงิน
อ่า
ใช้ดู YouTube
ก็ได้เองได้จ้ะ
อ่า จริงๆแบบจุดประสงค์เหมือนกันเนอะแค่พอมันมีโปรแกรมเสียงวิธีการกดเช่นปกติเราอาจจะเหมือนกดหนึ่งครั้งแล้วเข้าไปได้เลยเนาะแต่ว่าพอเราเปิดโหมดเสียงอย่างเงี้ยเวลาเรากดไปครั้งหนึ่งมันแทนที่มันจะเป็นการเข้าไปเลยมันจะอ่านก่อนว่าอันนั้นคือแอปอะไรแล้วถ้าจะเข้าเราอาจจะต้องแบบกดสองครั้งมันถึงจะเข้าไปในแอปนั้น
ก็คือ แล้วเวลาพี่กินข้าวพี่จะทำยังไง
ใช่ เวลากินข้าวจะทำยังไงใช่ไหมก็ตักข้าวเข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยว
โอ้โห
ใช่
ง่าย
อ่ะง่ายง่ายใช่ถูกต้อง
หมายถึงว่าเวลาจะหาช้อนส้อม
อ๋อหาช้อนส้อมใช่ไหมก็ใช้มือหา ว่ามันอยู่ตรงไหน
แบบนี้
อ๋อ
ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือจะมีคนบอกว่าอยู่นาฬิกาไหนหรือเปล่า
อืม อ่าใช่ถ้ามีคนบอกนะแต่ถ้าไม่มีคนบอกอ่ะเราก็ใช้มือลองหาดู
ได้ ก็ใช้มือแบบลองจับดู
ใช่ลองคลำหาดู
แบบนี้เหรอคะ
แบบไหนคะ
ไม่ใช่เขาจะไม่เห็นได้ไง
อ่า อ่าแบบไหนแบบไหนอ่าอ่าอ่า อ่าใช่ค่ะอาจจะใช้แบบนี้แต่อาจจะไม่เร็วเท่านี้ อันนี้จะให้ไปตีหัวใครลูกอ่า
แต่ถ้า
เดินทาง
คนเดียว
คนเดียวได้ไหม
อืม
ไหม
คะ
อ่า
หรือว่า
ไม่ได้คะ
ไม่ได้
ก็ปกติค่ะถ้าโดยทั่วไปเนอะก็สามารถเดินทางคนเดียวได้ค่ะแต่ว่า
แต่ถ้ามีแบบสูงสูงขึ้นไปล่ะคะ
สูงสูงใช่ไหมเราก็พอเราใช้ไม้เท้าใช่ไหมคะไม้เท้าเนี่ยมันก็จะเหมือนนำเราไปข้างหน้าเนอะไม้เท้าก็เราก็จะรู้แล้ว
เราก็จะรู้ว่าข้างหน้ามีอะไร
ถูกต้องเก่งมาก
แล้วเวลาพี่จะเรียกพวก อย่างเช่น
เพื่อน
แก๊ปมารับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
พี่ทำยังไงครับ
โอเค ก็มือถือเนาะเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนาะว่าเราใช้มือถือได้ใช่ไหม
อ่า
ก็ในมือถือเนี่ยก็แอป Grab เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะก็เข้าไปในแอปเนาะแล้วก็เหมือนเราจะไปที่ไหนอ่ะเราก็เหมือนปักหมุดไป
เดินตรงไป
อ่ะแล้วก็กด book ไว้กดจองไว้เนาะ
อ๋อ
ความท้าทายของการใช้ Grab ละกันก็คือมันจะมีในส่วนที่สมมุติเวลาเราปักหมุดไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบพี่คนขับเขามาอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะยังหาเราไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็อาจจะต้องเหมือนแบบให้คนอื่น
มาช่วย
บอกทางบอกเหมือนช่วยคุยกับพี่ Grab ให้หน่อยว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ เชื่อไหมเชื่อไหม
ยังไม่เชื่อเพราะยังไม่ถาม
เอ้ยดีมาก <laughs> ดีแล้วเราต้องไม่เชื่อคนง่ายโอเค
พี่ครับ
ครับ
ใช้รถเมล์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่ครับ
ครับ
เราใช้มอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
รถยนต์
ได้ แต่รถยนต์ต้องมีคนขับให้นะ
อ๋อ
ยังขับเองไม่ได้นะ
ใช่
อืม
รถไฟฟ้า
ได้
รถไฟปกติ
ได้
เครื่องบินเหรอครับ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ยังไหมเนี่ย
ใช่เครื่องบินนี่ยิ่งง่ายเลย
ฮะ
ใช่เพราะแบบอะอย่างเครื่องบินเนาะเราก็จะแบบตอนจองอย่างเงี้ย
รถเมล์
เราอาจจะแบบแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนว่าเราเป็นคนพิการนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาตอนเราไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมเราก็เหมือนพอเขารู้แล้วว่าแบบ flight นี้จะมีคนพิการเนาะเขาก็จะแบบมีการเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้คอยช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยค่ะเช่นแบบพาเราไปส่งที่เครื่องแล้วแบบเวลาหลังลงเครื่องอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบมีเจ้าหน้าที่มาพาเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นรถเมล์
ได้ค่ะ
พี่รู้ไหมอะว่าสายไหนมาคะ
โอเคส่วนใหญ่เนอะ
ถามคนรอบข้าง
ก็จะถามจากคนข้างๆใช่
คือบ้านเลยอะ
ว่าแบบช่วยเหมือนให้เขาช่วยดูให้หน่อยว่ารถเมล์สายนี้มาแล้วหรือยังเนาะแล้วก็สมมุติพอขึ้นรถไปแล้วก็อาจจะให้บอกกับกระเป๋ารถเมล์เนาะแต่ว่าสมัยเนี้ยรถเมล์แบบพัฒนาขึ้นขึ้นและเริ่มแบบมีเหมือนการบอกป้ายว่าแบบป้ายหน้าคือสถานีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกเนอะว่าใช้ Google Map ได้ใช่ไหมบางทีเราก็เหมือนแบบดูใน map เหมือนกันว่าเอ๊ะใกล้ถึงหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆความยากในการเดินทางในกรุงเทพเนาะก็คือ การเดินนั่นแหละก็คือฟุตบาทอย่างงี้เนาะเพราะว่าฟุตบาทส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะ
มันอาจจะขรุขระ
ยังขรุขระใช่ถูกต้องแล้วก็พอนอกจากขรุขระแล้วเนาะก็อาจจะแบบมีอะไรกันกั้นอยู่บนฟุตบาทเช่นแบบอาจจะมีต้นไม้ถูกต้อง
ก็จะ อย่างต้นไม้ ป้าย
มีป้ายใช่มีเสาไฟมีสายไฟอะไรอย่างเงี้ย
หรือเสาไฟฟ้า
ใส่
ใช่เสาไฟฟ้าความน่ากลัวของพวกป้ายหรือว่ากิ่งหรือกิ่งไม้หรืออะไรอย่างงี้เนาะคือมันไม่ได้ติดอยู่กับพื้นถ้าแบบอะไรที่มันติดอยู่กับพื้นอะไม้เท้าอะบางทีมันยังหาเจอใช่เปล่าเราก็ยังหลบได้ตรงเนี้ยมันอาจจะยากในแง่ที่ว่าพอไม้เท้ามันสัมผัสไม่เจอเนาะเวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะแบบชนได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอาจจะแบบเหมือน
อืม
มีคนเห็นคนตาบอดโดยทั่วไปที่บางคนอาจจะแบบเหมือนใส่หมวกเพราะว่าพอใส่หมวกเนาะสิ่งที่ชนก่อนคือหมวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่อะที่พี่บอกว่าพี่มองไม่เห็นเลยแต่พี่ใส่แว่นอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ก็ป้องกันเนาะเวลาแบบเดินแล้วเผื่อมีอะไรชนใช่เพราะพี่อะเคยมาแล้วก็คือเหมือนโดนแบบกิ่งไม้อะชนตรงหางตาเจ็บมากเออก็เลยแบบหลังจากนั้นมาก็เลยแบบว่าใส่แว่นเพื่อกันเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เข้าตา
คนตาบอดใส่แว่นทำไม มีหลายเหตุผลเลยค่ะ ทั้งกันลมกันฝุ่น หรือว่ากันดวงตาเนี่ยไปชนเพราะว่ามองไม่เห็นเนาะ
เราข้ามถนนยังไงเนาะก็ถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยก็หาคนช่วยพาข้ามก็จะปลอดภัยแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบ
ไม่มีคนอยู่รอบข้าง
ไม่มีคนอยู่แบบจริงๆแล้วอาจจะเป็นถนนที่ไม่ได้แบบ8เลนเลยขนาดนั้นเนาะอาจจะแบบเป็นถนนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะก็อาจจะแบบฟังเสียงเนาะถ้ามันเงียบไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ
สองเลน เดิน
เดินอย่างรวดเร็ว
ที่อยากไปที่ที่ไม่เคยไปนะคะ
มี จริงๆก็แบบมีที่ที่อยากไปเนาะแต่ว่าไปไม่ได้อยู่เหมือนกันเนาะก็
เช่น
ส่วนใหญ่อะจะเป็นเหมือนแบบ พวกป่าหรือว่าพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยที่
อุ้ย ภูเขาที่หนูไปบ่อย
ใช่ที่แบบเหมือน มันอาจจะต้องแบบเหมือนใช้การแบบ
ขับรถ
เออใช้การขับรถแบบไกลๆที่สมมุติว่าเราอาจจะแบบสมมุติเราอาจจะไปถึงจังหวัดนั้นแล้วแต่ว่าเราจะไปต่อไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอาจจะต้องแบบต้องมีรถส่วนตัวถึงจะไปถึงได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
หรืออาจจะเป็นแบบพวกป่าพวกภูเขาที่แบบ มันอาจจะ adventure นิดนึงเนาะแล้วแบบเหมือนคนเออ
ต้องมีทักษะ
ใช่ๆต้องมีทักษะหรือว่าต้องมีคนพาไปเพราะว่าแบบเรื่องของความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
แต่โจโฉช่วยได้นะ
ใครนะ
โจโฉเขาเป็นคนที่ไม่กลัวสัตว์อะไรในป่าเลยครับ
โจโฉ อ๋อแล้วพี่จะไปเจอโจโฉได้ที่ไหนอะ
โจโฉคืออะไรอ่ะ
ถ้าพูดถึงว่ามีพวกรถหรือพวกอะไรเนาะที่ควรจะปรับปรุงให้มากขึ้นเพื่อเข้าถึงคนพิการได้ค่ะ ถ้าพูดถึงแค่ในประเทศไทยเนาะเรารู้สึกว่า รถเมล์ในประเทศไทยน่าจะยังไปได้มากกว่านี้อีกก็จริงๆอาจจะ ช่วยในเรื่องของการที่แบบอ่ะ จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีแอปพลิเคชันเนาะที่แบบรถเมล์ใกล้มาแล้วอยู่ห่างจากคุณเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยในการวางแผนเนาะแต่ก็พูดได้ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ตรงมากนักอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีการแบบพัฒนาไปอีกสักนิดนึงเนาะ
อืม
แล้วพี่ทำงานยังไงอะ
งานส่วนใหญ่ที่พี่ทำเนาะก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับมือถือเลยคอมพิวเตอร์ก็มีโปรแกรมเสียงในการอ่านหน้าจอออกมาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์
อ๋อ
ได้พอใช้คอมพิวเตอร์ได้ใช่ไหมก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานได้
โอ้แล้วจะมีคนอื่นช่วยไหมครับ
จะมีคนอื่นช่วยไหม อันนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับว่างานนั้นคืองานอะไรแล้วก็โปรแกรมอะค่ะโปรแกรมเสียงเนาะมันเข้าถึงมากมากน้อยแค่ไหนถ้าบางส่วนที่โปรแกรมเสียงมันยังอ่านไม่ได้อาจจะต้องใช้การคลิกเมาส์อันเนี้ยก็อาจจะต้องมีคนช่วย
ถ้าคนตาบอดเดินเนี่ยสิ่งที่จะใช้ก็คือปลายไม้เท้ากับไม้เท้าที่มือถือ ประสาทสัมผัส ที่จะต้องใช้คือประสาทสัมผัสการเห็นการได้ยิน ประสาทสัมผัสมือที่แตะกับจับกับไม้เท้าให้สังเกตว่าปลายไม้เท้าแตะอะไร ประสาทสัมผัสต่อมาประสาทสัมผัส ข้างหน้าเราเนี่ยเราสามารถจะเพ่งไปข้างหน้าว่ามีอะไรมีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาไหม ขับรถสวนมาอะไรเงี้ยหรือคนเดินมาอะไรเงี้ยอันนี้เราจำเป็นจะต้อง แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆหรืออยู่บนรถเมล์รถอะไรอันนี้เราใช้เทคโนโลยีเราใช้แอปได้อย่างผมจะเดินทางไปกรมส่งเสริม อย่างเงี้ยผมก็ใช้แอป Google App ไปแล้วก็ พิมพ์คำว่ากรมส่งเสริมอยู่บนรถเมล์ ปกติเดิมรถเมล์ถ้าถึงไหนถึงไหนเขาจะบอกแล้วเราก็ไม่รู้อ่ะบอกให้คนขับรถหรือบอกให้กับกระเป๋ารถบอกถ้าถึงนี้บอกเลยน่าจะลง แต่ทุกวันนี้บางทีที่ผ่านมาบอกลืมบ้างกันเลยไปสาวรี แต่ปัจจุบันนี้เราก็ใช้แอป Google Map หรือแอปอื่นๆที่ช่วย พอใกล้ถึงบอกอีก500เมตรถึงเนี่ยเราก็เปิด เราก็บอกเราก็เดินไปบอกกระเป๋าหรือบอกคนขับรถว่าเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ นะครับซึ่งคนตาบอดทั่วโลกก็ใช้กันอย่างนี้เวลาพูดคุยกัน ในชีวิตจริงแล้วคนตาบอดสามารถจะเดินทางไปไหน ที่ไหนที่ต่างๆได้โดยอิสระ จากตนเอง นะครับหากคนตาบอดนั้นฝึกการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะฝึกการใช้ไม้เท้า จนคล่องและจนมั่นใจ นะครับคนตาบอดก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุ
พี่แอลครับ
ครับ
เล่นโซเชียลไหมครับ
เล่นค่ะ เล่นเล่นเหมือนแบบทุกๆคนเลยเนาะเพราะว่า ยุคนี้เนาะมันส่วนใหญ่เราใช้โซเชียลในการติดต่อสื่อสารกัน
คุณแม่ก็ด้วย
ใช่
อะไรนะคะซาชาอะไรนะ
คุณแม่ก็ด้วย
อ๋อคุณแม่ก็เล่นด้วยใช่ไหม
พี่แอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อแองจี้นะคะ
ค่ะ
หนูได้ยินมาว่าพี่แอลอะค่ะเล่นโซเชียลด้วยวันนี้หนูอยากถ่ายพี่แอล เป็นคอนเทนต์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะวันนี้ต้นกล้ากับชาชาเรามาถ่ายรายการอะไรกันคะ
OICR มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
วันนี้
มา
วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกมากมาก
อืมวัน นี้
Very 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 สนุก
very สนุกมากเลย
ทำไมพี่แอลถึงเป็น TikToker แล้วคะ
อืมโอเคคือโอ้มันยาวมากเลยนะ <laughs> โอเค
ยาวมากเอาคร่าวๆก็ได้
ยาวมาก โอเคได้เดี๋ยวเราคร่าวๆเดี๋ยวเราคร่าวๆโอเคก็คือจริงๆจริงๆเหมือนสิ่งที่เราทำเนาะเราทำเกี่ยวกับแบบ เล่าเรื่องชีวิตคนตาบอดเนาะแล้วก็แบบคือเรามองว่าปกติแล้วอะรายการส่วนใหญ่ชอบถ่ายแค่ว่าคนตาบอดแบบเป็นคนดีจังอะไรเงี้ยแบบมุมบวกบวกเนาะกับอีกอันนึงก็คือแบบคนตาบอดน่าสงสารจังอะไรเงี้ยค่ะเป็นมุมลบๆเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแต่จริงๆชีวิตมันมีหลายมิติมากกว่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เล่นเป็นคนตาบอดแต่เราเป็นคนตาบอดจริงๆนั่นหมายความว่าทุกๆวันอะมันคือวันที่เราออกมาใช้ชีวิตแบบคนตาบอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนอยากเล่าอีกในอีกมุมหนึ่งว่ามุมในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเลยอะคนตาบอดแบบใช้ชีวิตยังไงนะมันไม่ได้แบบมีแค่มุมบวกแบบเป็นแรงบันดาลใจเป็นคนดีของสังคมหรือไม่ได้มีแค่มุมลบแบบน่าสงสารเป็นดราม่าแต่ว่ามันเป็นชีวิตที่มีทั้งบวกทั้งลบทั้งกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอนเทนต์
การไปดูหนังว่าคนตาบอดไปดูหนังยังไงดูหนังในโรงหนังอย่างเงี้ยไปดูหนังยังไงหรือว่าการดูแบงค์ว่า แบงค์เนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยแยกยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย ตกใจ
หรือว่าคนตาบอดทำอาชีพอะไรบ้างเนาะเพราะว่าถ้าพูดถึงคนตาบอดส่วนใหญ่ที่คนเข้าใจก็คือร้องเพลงขายหวยนวดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคนตาบอดแบบมีหลายอาชีพมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนแบบเป็นบาริสต้าบางคนเป็นผู้ช่วยวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโปรแกรมเมอร์
และ คิดว่าพี่แอลเขาเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็ใช้ชีวิต เป็น คนตาบอดที่ มีความมั่นใจแล้วก็ เป็นคนสมัยใหม่ เป็นดาว TikTok ค่ะ
Follow ยัง
ยัง เดี๋ยวหนูจะตามไป follow พี่ค่ะ